สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ เดือนใหม่แล้วค่ะ 1 มีนาคมหมดแล้ว2เดือนแรก
โอ้แป๊บเดียวเอง รู้สึกกุมภาพันธ์ผ่านไปไวมาก
ไวมากจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นวันนี้มีเศรษฐีใหม่แน่นอนค่ะ 1 มีนาคม
ครับ
2568 นะคะเรามาพร้อมกันกับความมงคลเริ่มต้นตอนเช้า
โอ้โห
จะบอกจนกว่าคุณผู้ชมจะมีอ่ะ
<laughs> อันนี้ต้องจุ่มไหมถามจริง
ต้องจุ่มพี่บอล
ต้องจุ่มเหรอ
ถ้าซื้อยกเซตเนี่ยพี่กิ้งไม่แน่ใจว่าถ้าซื้อยกเซตเขาอาจจะมาเป็น box นะแต่ถ้าพี่บอลจะซื้อแยกพี่บอลต้องจุ่มเพราะว่านี่คือ art toy
แต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ทั้งหมดก็ไม่ต้องคิดเยอะยกเซตไปเลย
ยกเซตไปเลยถูกต้องค่ะนี่คือลัคกี้นากานาคาจตุมงคลนะคะได้แรงบันดาลใจมาจากการออกแบบพญานาค4ตระกูล4สี4แบบค่ะเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลทั้ง4ด้านเงินงานความรักสุขภาพแล้วก็ตัว secret ด้วยพี่กิ้งอยากลุ้นตัว secret มากเลยอะเราซื้อกันคนละ box ไหมพี่บอลและถ้าได้
โอ้โห
secret พี่กิ้งขอ
ถ้าเกิดยก box นี่อาจจะไม่ได้ตัว secret หรอ
ไม่รู้อะสิ
ต้องไปจุ่มกันแล้วล่ะ
ก็ต้องไปจุ่มไปลุ้นกันเอานะคะลูกนิมิตสมบัตินาคราชนี่คือโลหะมงคลค่ะหลอมรวมจากมวลสารศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์ลักษณ์โหราธิบดีรวบรวมเอาไว้มากกว่า30 ปีนะคะแล้วก็พิธีบวงสรวงเจริญพุทธมนต์ณวัดเจ้าอามไปเมื่อต้นปีที่แล้วจุ่มละ899 บาทแต่ถ้าเกิด้ว่าครบทั้ง
โอ
box set อะพี่กิ้งว่าน่าจะได้ครบทุกสีนะพี่บอล 3,596 บาทค่ะ
อ๋อ
ไข่มุกก็ฝากจุ่ม
<laughs>
ฝากพี่กิ้งจุ่มมา2กล่องพี่บอลเอาไหม
พี่บอลอยากได้ยกเซตเลยอ่ะ
งั้นต้องเหมาแล้วแหละ
ไม่ต้องลุ้นแล้วล่ะ
เอางั้นก็ add ไปเลยค่ะพี่บอลลัก1นะคะลักก็คือโชคดีนะหรือว่าจะเป็น QR code หรือว่าจะเป็น Facebook ก็ได้บำรุงดวงคุณผู้ชมนี่ รัศมีรับหลังเหรอโอ้เลิศนะมีเลขมงคลให้ด้วยนะ เอาแล้วที่พี่กิ้งซื้อมายกเซตดูเลขมงคลงวดนี้ไม่ทันแล้วอ่ะ ไปงวดหน้า
<laughs> ไม่เป็นไร ดูงวดถัดไปจริงๆเขามีเลขมงคลติดอยู่ที่ทุกองค์เลยใช่ไหม
ยกไปงวดหน้าเลย ใช่จะเรียกทุกตัวก็ไม่กล้า
องค์
เอาเรียกองค์ใช่ไหมมีหมดเลย
<laughs> เพราะว่าเป็นองค์พญานาคไง
อันนี้แอบดูได้ไหมล่ะตรงนี้มีไหมล่ะขอเลื่อนได้ไหม ขอเลื่อนดูได้ไหมล่ะทีมงาน
<laughs> มัน ต้องไอ้นี่ไหมพี่กิ้งต้องไอ้นี่ป่ะ
อยู่ข้างใต้เหรอ
ต้องพลิกขึ้นมา
ทีมงานเปิดฝาให้หน่อยสิ
เดี๋ยวก่อน
เอาเหรอเผื่อวันนี้วันที่ 1 อ่ะ
กลับไปดูที่บ้านยังทันเนี่ยจบรายการยังทันอยู่
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชมมาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยเวลาขับรถขับราเนี่ยต้องระวังเวลาที่เราจะเปลี่ยนเลนหรือว่าจะกลับรถนะครับบางจุดเนี่ยแน่นอนกลับไม่ได้แต่ว่าบางคนก็ยังรั้นจะกลับครั้งนี้กลับรถตัดผ่ากลางถนนเลยมอเตอร์ไซค์เข้ามาทางตรงเบรกไม่ทันเฉี่ยวชนโครมหลังจากนั้นรถคันที่กลับรถจนทำให้เกิดอุบัติเหตุไม่รับผิดชอบแล้วก็ท้าผู้เสียหายบอกว่าถ้าอยากจะได้ก็ให้ไปฟ้องศาลเอาครับ
มันจะไปถึงการฟ้องร้อง
เออ
กว่าจะบังคับให้ต้องชดใช้
แล้วสุดท้ายผู้เสียหายก็ท้อไปเอง
ทำยังไงให้มันได้ง่ายกว่านี้เนาะคนที่เขาไม่ได้ทำผิดเลยนะคะคุณผู้ชมที่มาเจอความประมาทของคนจะได้รับความรับผิดชอบแบบดีๆบ้างเดี๋ยวพาดูอีกเรื่องนึงค่ะอันนี้ก็มักง่ายเหมือนกันฝ่าไฟแดงมาแม่เสียดายไอ้คำว่าเฉียดตายมีคำว่าเฉียดไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะ เอามาอีกนะชอบ ชอบดูคุณผู้ชมก็น่าจะชอบเหมือนกัน มันแปลกตาดีจริงๆค่ะ
ครับ
เดี๋ยวพักครู่เดียวช่วงหน้าดูคุณลุงขาพิการค่ะคุณผู้ชมคือร่างกายพิการเนี่ยก็ว่าเจ็บปวดแล้วแต่ว่าแกมีอาการเจ็บปวดที่หัวใจร่วมด้วยแล้วสุดท้ายรู้สึกว่าโลกนี้ไม่น่าอยู่อีกแล้วค่ะตัดสินใจไปกระโดดสะพาน
ถึงเวลาเสกความสนุก Magic X
อีกที
Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวหนึบระเบิดความสนุก Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ท้าแดดมั่นใจช่วยทั้งปกป้องและบำรุงด้วย Nivea Super C Plus สูตรใหม่ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่ Nivea Super C Plus Nivea is for skin
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
ไก่ทอดแม็กกรอบ ชุ่มฉ่ำอร่อยใหญ่ทุกชิ้น bucket ไก่แม็กเลเวอร์เพียง189 บาท
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รู้ไหมความอร่อยกลมกล่อมเริ่มต้นที่ตรงไหนรสดีมีส่วนผสมจากเนื้อหมูกระเทียมพริกไทยหอมกลิ่นเครื่องเทศ คัดสรรความอร่อยจากวัตถุดิบธรรมชาติ ฉันเชื่อในความมุ่งมั่นของเขา HiQ 1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมีวิตามิน B12 เพราะความตั้งใจจะพาเขาไปได้ไกลกว่า HiQ 1 Plus Super Gold
ชอบเล่นกีฬาอะไรบ้าง
กีฬาว่ายน้ำค่ะ
ว่ายน้ำท่านี้ถูกไหมคะ
ไม่ถูกค่ะ
เล่นตำแหน่งอะไรครับ
กองหน้าครับ เอาธนูขึ้นมาไปลูกธนูได้เลยไม่เข้าไม่เข้า
PQ Family Club รวมพลคนน่ารัก วันเสาร์นี้9โมงเช้าทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
พร้อมกับพวกเราเหล่านี้
ฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่งชิงโชคใหญ่รวมมูลค่ากว่า 3 ล้านบาทลุ้นรถยนต์ New MG5 3 คันลุ้น iPad 10 65 เครื่อง และลุ้นรางวัลพิเศษโมเดลมอลลี่มิเนียนเพียงส่งใบเสร็จผ่านไลน์หรือส่งซองเปล่าฟันโอถึง 4 พฤษภาคมนี้ซื้อเลย
ถึงเวลาเสกความสนุก Magic X
อีกที
Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวหนึบระเบิดความสนุก Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เด็กยุคนี้ไม่หยุดอยู่กับที่ เสริมเขาด้วย HiQ S Cool ให้ทุกก้าวของเขาได้ทำมากกว่าที่คิด ใหม่ไปโรงเรียนกับ HiQ S Cool
ไก่ทอดแม็กกรอบ ชุ่มฉ่ำอร่อย ใหญ่ทุกชิ้น บักเก็ตไก่แม็กเลเวอร์เพียง 189 บาท
จุดดำที่มองไม่เห็นยังมีอีกมากซ่อนอยู่ ช่วยจัดการด้วย Nivea Luminous ใหม่ผสานไทยอะมิดอลสาร brightening ที่ดีที่สุดจาก Nivea รู้สึกช่วยลดเลือนฝ้าแดดสะสม 10 ปี จุดดำดูจางลงใน 7 วัน ใหม่ Nivea Luminous Nivea is for skin
กล้วยค่ะ
ใครอดใจไม่ไหว แอบกินโอริโอไปเนี่ย ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
บีบชิมครีม จุ่มนม
แอฟใส่ใจตัวเองด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและ zinc ชีวิตแอฟได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ และใหม่แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจน plus วิตามินอ e, วิตามินอ e มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระลองเลย
นี่สมอง
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี PHP โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร 2 ชนิด
Happy
สูตรใหม่ Enfagrow Gentle Care
6:27 นาทีเดี๋ยวดูการหนีเที่ยวกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมครั้งนี้หนีเที่ยวมักจะเกิดกับสัตว์เลี้ยงที่วิ่งเร็วๆใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้งงเหมือนกันหนีเที่ยวยังไงเนี่ย
เดี๋ยวลูกหยุดก่อนลูก
พาคุณผู้ชมไปดูในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีกันหน่อยครั้งนี้ลุ้นตัวโก่งเลยนะฮะคุณแม่ท้องแก่ใกล้คลอดครับคุณผู้ชมกำลังจะเปลี่ยนรถจากรถกระบะที่นั่งอยู่เนี่ยไปรถกู้ชีพที่มีความพร้อมมากกว่าปรากฏว่าน้องไม่รอแล้วครับน้องไม่รอน้องอยากจะลืมตาดูโลกเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องช่วยกันทำคลอดกันโอ้โหวุ่นวายลุ้นหัวใจจะวายตามครับ
น้องอีก
7
กำลังดี
กำลังดีนะคุณผู้ชม เดี๋ยวบ่ายนี้ก็ได้รู้ว่าพี่บอลอาจจะต้องไม่ต้องซักผ้าก็ได้นะ
ครับ ใช่ไหม
ทิ้งไปเลยเพราะรวยแล้วแต่เราซื้อใหม่
30 ล้านเวลาซื้อทีจะซื้อ5ใบ
โอ้ อวยพรนะเพื่อนนะค่ะ
ไม่ว่าจะอยู่คิวที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดถูกขึ้นมาก็ยินดี
คุ้มใช่ไหม
แต่อย่าอ่านข่าวนะ
เหรอ
กลัวญาติรู้
เดี๋ยวประกาศให้ดูรั่วกัน
<laughs> พาคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับเวลาบอกว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยตีกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะอยู่คนละสังกัดคนละมูลนิธิแต่ว่าครั้งนี้โอ้โหอยู่ร่วมชายคาเดียวกันคุณผู้ชมเป็นกู้ภัยมูลนิธิเดียวกันใส่เสื้อคนละสีแต่เปิดศึกตีกันเอามีดฟันกันโอ้โหเย็บไปเพราะว่าเส้นเอ็นขาดเลยฮะ
โอ้โห
โอ้อาการหนักเลยนะครับต้องผ่าตัดซ้ำด้วยครับ
นี่ขนาดว่าพี่เขาเป็นกู้ภัยนะรู้วิธีการช่วยเหลือกันเองนะคะโอ้ยังเจ็บหนักเลยอ่ะ
ครับ
อีกเรื่องนึงค่ะคุณผู้ชมแค่เตือนกันดีๆเท่านั้นเองนะคะลุงรปภเนี่ยถูกลูกค้าชกจนร่วงเลย
เนี่ยเขาเดินมาจากรถ
ไอ้ตีเปิ้นทำไมเปิดไปที่ความพี่อย่างรู้นี่
คือน้องกับบ่ฮู้ว่าพ่อมันหยังอาจจะต้องถาม
จาก
นิติวิทยาศาสตร์ช่วยชันสูตรสาเหตุการเสียชีวิตก่อนนะครับแล้วก็จะติดต่อญาติให้รับกลับไปบำเพ็ญกุศลต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
พูดถึงเรื่องของการพบร่างนะพี่บอลคือพบร่างไม่ว่าจะเป็นมนุษย์อายุเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าตกใจทั้งสิ้นเลยนะคะแต่ว่าครั้งนี้สิ่งที่ไปเจอทำเอาพังงะหนักไปกว่าอีกก็คือว่าร่างที่พบเป็นเพียงแค่เด็กทารกเท่านั้นเองค่ะ
ครับ
รับข่าวไม่ดีเลยนะครับใส่ถุงพลาสติกใส่เอาขยะใส่มาด้วยพาหนูห่อมาด้วย เอาผ้าคุณ